สวัสดีครับนะครับ มาพบมาพ้อครูเที่ยงคือเก่านะครับ วันนี้นะครับจะ รีวิวนะครับคีย์บอร์ดทั้งหมด 3 เครื่องนะครับ Pastel Siamkey1 นะครับ ตัวที่1นะครับก็จะไปที่อำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์นะครับ ตัวที่ 2 ที่อำเภอสุวรรณคูหา หนองบัวลำพูนะครับ เครื่องที่ 3 กุชินารายณ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมโดยทุกกล่องนะครับ นี่จะได้ตัวนี้นะครับ หนังสือนะครับโน้ตฝึกนะครับคีย์บอร์ดนะครับหมอลำได้แห่หมอลำ อันนี้นะครับ อันนี้แถมในกล่องนะครับ เฉพาะของ เป็น ในคลิป YouTube ของครูเที่ยงนะครับ เอาไปก็สามารถสแกนเข้าไปเบื้องได้เลยนะครับผม อันนี้แถมฟรีๆนะครับในเล่มนะครับ มาดูกล่องที่หนึ่งนะครับ ปึ๊บ เอามาดูนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เช็คของแถมก่อนนะครับบอแมนเราไปฮอดแกะกล้องออกบ่มีนะครับ มันต้องมีนะครับ สาย USB stand วางโน้ตนะครับ แล้วก็ปึ๊บ ครับเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ นะครับอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับ 800 มิลลิแอมนะครับ เอาไว้นี่ก่อนนะครับ มาดู ครับ หอมกลิ่นของใหม่นะครับ ปั๊บนี่ครับ เรามาดูนะครับเรามาดูใกล้ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นลำโพงนะครับ ลำโพงเป็นสเตอริโอนะครับ ขนาดไม่ใช่ เขาเรียกว่าไม่ใช่ของเด็กเล่นนะครับ 61 คีย์มาตรฐานนะครับ เหมือนกับ คีย์บอร์ดราคา เป็นหลักหมื่นนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ ขนาดเท่ากันมาตรฐานนะครับ คีย์มาตรฐานเนาะ ขออนุญาตแกะนะครับอะแดปเตอร์เพื่อที่จะเช็ค การใช้งานนะครับว่า ใช้ได้จริงๆนะครับ มาดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวกูเตรียมขอ เสียบปลั๊กนะครับ เพื่อ เช็คว่าใช้ได้จริงๆนะครับ ปึ๊บ มาแล้วนะครับ สายก็เหมือนเดิมนะครับ นี่เสียบตรงนี้นะครับ9โวลต์ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ฐานนะครับฐานตัวนี้จะเป็นฐานไซส์ดีนะครับ ที่หลายๆท่านถามเข้ามานะครับสำหรับสายแฮนะครับ ผมกองยาวนะครับ ใช้ฐานไซส์ดีหรือว่าฐานกลางบ้านเฮาครับ6ก้อนนะครับ6ก้อนนะครับ ใช้ฐานได้ นะครับ ใช้ฐานได้ ปึ๊บ แล้วก็มาเสียบอะแดปเตอร์ตรงนี้ ปึ๊บ นะครับ มาเช็คนะครับ ปิด volume เปิดสวิตช์ปึ๊บนะไฟแสดงสถานะนะครับ ทุกลิ่ม นะครับมันจะวิ่งลัดกันรืบแบบนี้นะครับ เปิด สวิตช์ขึ้นมานะครับเปิด volume ขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับไล่สเกลไล่ทุกตัวนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือเสียงเปียโนนะครับ ซื้อไปให้ลูกให้หลานเล่นก็ได้นะครับ บ่แม่นว่าเล่นแต่หมอลำอย่างเดียวนะครับ เล่นหมอลำเล่นเพลงสากลเล่นเพลงคลาสสิกได้นะครับ เล่นเพลงคลาสสิกได้นะครับไม่ใช่เล่นเฉพาะ หมอลำนะครับว่ามันเล่นแต่หมอลำอย่างเดียวนะครับผมทีนี้เขาก็มา วันนี้มาลอง จังหวะนะครับวันนี้เข้ามากด ได้นะครับเปลี่ยนเสียง อันนี้เสียงซอนะครับ130นะครับไทย fiddle นะครับ จังหวะ นะครับจังหวะนะครับอันนี้คือเรียกจะให้เป็น กดอย่าลืมกด finger ตัวนี้นะครับ กด finger ตัวนี้ก่อนนะครับไม่งั้นจะไม่มีเสียง accom นะครับ กด finger จังหวะแรก ตัว M1 เนี่ยคุณเรียกให้เป็นเสียงซอ ก็กด sto แล้วก็ M1 นะครับ ทีนี้ก็มาเลือก กดโทนนะครับเราจะเปลี่ยนเสียงแล้วก็มาดูโทนแล้วก็เปลี่ยนเสียงเป็น หาเสียง string คุณเรียกจะเป็น M2 นะครับ M2 แล้วก็ให้เป็นเสียงเปียโน 0 0 0 ไปที่ M3 นะครับอันนี้เราจะเปลี่ยนเสียงนะครับแล้วก็ 0 3 5 0 3 0 3 3 นะครับเสียงโหวตไว้ที่ M4 นะครับทีนี้เราก็จะเปลี่ยนเสียง มาดูนะครับวันนี้ในสไตล์โบเลโรนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้คือจังหวะโบเลโรนะครับอันนี้เราเปลี่ยนจังหวะ แล้วก็ใส่จังหวะเข้าไป เข้าไปนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเสียง หรือจังหวะต่อไปนะครับ จังหวะช้าๆ มาจังหวะสามช่าบ้างนะครับ ครับผมนะครับก็คือรีวิวนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้สามารถใช้ได้นะครับ จังหวะสามช่าโบเลโลหมอลำ ดิสโก้นะครับก็มีนะครับจังหวะเหล่านี้นะครับเสียงไทยๆก็เสียงพิณเสียงซอเสียงโหวดเสียงออร์แกนนะครับใช้ได้นะครับผมโอเคครับผมขอบคุณหลายครับ